โย่ดีครับทุกคนอยู่กับผมก้าวง่ายนายอีซี่แล้ววันนี้นะครับได้ก็อยู่ในเกม Madness Acceleration ซึ่งเกมนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจตามแนวแอนิเมชันของ Madness Series ภาค เจ็ด ครับทุกคนที่มี tricky ร่าง สอง ตัวสีแดงแปรดเลยทุกคน ซึ่งคนทำเนี่ยก็มีทอมเฟิร์บผู้ก่อตั้ง Newgrounds แล้วก็ครีนเคลผู้สร้างแอนิเมชัน Madness Series ที่มาร่วมแจมกันในโปรเจกต์นี้ด้วย จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย เนี่ยตารถถังที่คุ้นเคย Magnet Accelerant ไปกันเลยครับทุกคน เอาแบบไหนดี แบบนี้ดีกว่า Normal ที่ไหนสักแห่งในเนวาดา อุ๊ย อ่าไอตัวเต้นเนี่ยปรากฏตัวใน Madness Series ตอนแรกสุดเลยนะทุกคน นี่มีเต้นดึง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 ด้วย ป่ะ วะเสียงนี่มัน อ้าว <laughs> มีการแอบใส่มุกตลกด้วย เอโจมตี เออเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่มันสัญญาณ นี่ไง ล้างสอง ลบ เออ ลบ เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาปืนมา อืม นี่ยิงไม่ยับ ยิงยับยับ เอ้ยลบเอาพีเก้าศูนย์มา สาดกระสุนไม่ยั้ง โอ้ยมันปาเราไปทุกคน มาแล้วมาแล้ว เอ้ยเอาปืนมา นี่อันนี้เป็นตัวแบบว่าลูกกระจอกที่มีฝีมือหน่อยนะ ระดับมีฝีมือหน่อยแต่ว่าจะมีตัวที่มัน ใส่แบบ โล่ข้างหน้าเหมือนสีเขียวๆอ่ะ ไม่แน่ใจนะใช่หรือเปล่าไม่ได้ดูนานแล้ว <laughs> แต่มีอยู่ แต่สุดท้ายก็โดนแฮงค่ายอยู่ดี มาปืนไฟมา เผาเผา ต่อไปต่อ นี่จง burning ด้วยปืนไฟอันเร่าร้อนซะ burning เออมาแล้ว เออ โอ้ย <laughs> ปืนมา เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ย ปืนไฟมา โอ้ย บ้าเอ้ยเอาไปเผาใส่หน้า เผาอัดหน้าเลย นี่ ยังไม่ตายอีกเหรอ ปืนไฟเผาไป ตายซะ tricky เฮ้ยมีเสียงมีเสียง โอ้ยเกือบโดนเผา มา เอ้ย โอ้ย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  ปืนไฟปืนไฟเอ้ย burning ไม่โดนไม่โดนเผาเผาเผา โอ้ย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  โอ้ย ปืนไม่มี ขอเบิกปืนหน่อย มา เออเรียบร้อย มา Desert โอ้ยโอ้ย หมัดเปล่า เรียกข้าว่าหมัดยงชุนโอ้ย เผาเผาเผา ตายซะ tricky เออ โอ้ยมันชนนิ้วกลางด้วย ลบ ลบลบ เอ้ยหนีได้อยู่หนีได้อยู่ หลบไปเจ้าพวกกระจอก พระเอกมาแล้ว เฮ้ยยังไม่จบมันตามพวกเรามาทุกคน ไม่จบไม่สิ้น ตายซะ tricky หลบว้า นี่ไง ยิงยาวๆเลย เอาปืนมา นี่นะเผาอัดหน้า โอ้ย เออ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  ลูกซอง โอ้ย <laughs> เอาเฮือ มา ยีเก้าศูนย์สุดรัก เรียบร้อยเรียบร้อย มา เรียบร้อย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อไอตัวนี้ไงในซีรีส์ เขาจะมีอาวุธประจำกายคือลูกซองและที่สำคัญคือกระสุนลูกซองหนักยี่สิบกิโล กระสุนหนักมาก ยิงยิงยิง ลบ <coughs> เรียบร้อย ไอตัวนี้การระยะประชิดด้วยต้องระวัง ลบ เยี่ยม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  เอาลูกซองมา ตายซะ แต่ละเอามาพีเก้าศูนย์สุดรัก ปืนใส่ปืนใส่ โอ้ย <coughs> วิดพื้นวิดพื้น เอาปืนมา เยี่ยมตายหมดเลย โอ้ยโอ้ยปืนไฟปืนไฟ อืม เข้าไปเข้าไป แฮงเป็นตัวละครที่เก่งมากนะทุกคนหนึ่งลุมสิบยังชนะเลย <laughs> เกินไปจริงตัวนี้แต่ก็เป็นพระเอกซีรีส์นะ ตาย อืม ตายหมดยัง โอเค ลุยกันต่อ โอเคเอามาฟามัส กระสุนเยอะกระสุนเยอะ คติประจำใจแม่เน็ตซีรีส์ก็คือ ฆ่าให้เกลี้ยง อ่ะ เอ้ย เอาปืนมา เอ้ยเผา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ เออปืนมา grenade launcher โอ้ย โมโหแล้วนะโมโหนะปืนหมดปืนหมดเอาปืนมาขอปืนหน่อย โอ้ยโดนตลอดเลยเอาปืนมาปืนมา เอ้ย โอ้ย ไม่อ๋อ ด่านนี้มันคุณคุณไหมทุกคนภาคเจ็ดนี่ไงตัวตัว ตัวแบบว่าใส่หน้ากากเหล็กแบบพับจีหลบ หมวกสามซีน่านายน่ะ headshot เขา เออ ชกเลยชกชก เอ้ย ไอตัวนี้ก็แอบเกรียนเหมือนกันนะเนี่ย ตายซะ tricky ตายซะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตาย เผาก่อนเผา เฮ้ย เอา tricky ร่างที่แท้จริงออกมาแล้ว <laughs> กลับมาเป็นร่างแรกเหมือนเดิม อ้าว หน้าที่แท้จริงของปีศาจ <laughs> ตายซะ อ้าว อันนี้มันตัวละครที่สามารถชุบชีวิตและกลายเป็นซอมบี้ได้นี่นะ จีซัสใช่ไหม <laughs> เหมือนจะชื่อว่าจีซัสนะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกม Madness Accelerant ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย.